สวัสดีค่ะ ทุกท่านบน YouTube นะคะ สบายกันดีนะสำหรับ episode นี้นะคะ ชวนเพื่อนๆไปดูภาพยนตร์จีนด้วยกันค่ะ เป็นเว็บนะคะ เป็น web movie สำหรับเรื่องนี้ถ้าชื่อไทยก็น่าจะชื่อว่าภรรยาบอสนะคะ ภาคที่ 3 แล้วเพื่อนๆซีซั่น3ค่ะ เขียนบทแล้วก็อำนวยการสร้างโดยคุณหวังจิ้งนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะก็ออกเป็นแนว low budget ภาพยนตร์นะคะเพื่อนๆ โอ้โหดูได้สบายๆที่บนแพลตฟอร์ม iQIYI แล้วก็มี Tencent Video ด้วยนะคะสำหรับเรื่องนี้ถ้าเพื่อนๆสนใจจะดูกันเนาะหวานก็ไปดูที่ iQIYI นะคะ ก็ดูตามโปสเตอร์แล้วเพื่อนๆก็คงจะเห็นแล้วนะคะ ว่าเหล่าบรรดาหญิงสาวนั้นอกบึมๆกันมากเลยค่ะ ดูแล้วรู้สึกมึนๆนะ <laughs> ดูแล้วก็รู้สึกมึนๆกับความแน่นๆของชุดที่เหล่าบรรดาดาราหญิงเขาใส่กันนะคะสำหรับพระเอกนางเอกในเรื่องนี้ค่ะ เรียกได้ว่าชื่อง่ายๆนะคะ พระเอกก็เรียกไปเถอะคุณห้าวคุณห้าวนะคะนางเอกชื่อว่าโรสค่ะโรสโรสนะคะห้าวกับโรสทั้งเรื่องเลยนะคะ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรเรื่องนี้ยาวไม่ถึง 2 ชั่วโมงนะเพื่อนๆประมาณ 1 ชั่วโมงกับอีก 40 กว่านาทีนิดๆนะคะ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องราวแบบมีความเกี่ยวข้องกับฮ่องกงนะคะ ในช่วงทศวรรษที่ 1970 ค่ะเพื่อนๆ ในตอนนั้นฮ่องกงนะคะ อยู่ภายใต้การปกครองของอาณานิคมของอังกฤษค่ะ ซึ่งก็จะมีการคอร์รัปชันอย่างแพร่สะพัดนะคะ ระบาดไปกว้างขวางทั่วเกาะฮ่องกงกันเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งณตอนนั้นนะคะก็จะมีเจ้าพ่อค้ายาเสพติดค่ะ ชื่อว่าคุณแล้วก็ห้าวนะคะ ซึ่งโอ้โหสองเจ้านี้ทำเงินได้อย่างมากมายเลยค่ะ ทีนี้นะคะพ่อของนางเอกนะคะ พ่อของโรสนั้นถูกคุณฆ่าค่ะ เพราะว่าไปเรียกได้ว่ายังไงดีไปยึดยาจากเขาแล้วก็ไม่ยอมที่จะประนีประนอมกันนะคะ เรียกได้ว่า ขัดผลประโยชน์เอาง่ายๆก็เลยฆ่าเลยค่ะ ทีนี้โรสนางเอกก็เลยถูกส่งตัวไปอยู่ไต้หวันนะคะ โดยลุงของเธอนั้นได้พาไปอยู่ที่โน่นก็ทำการขอลี้ภัยไปอยู่ไต้หวันค่ะ ดังนั้นโรสนะคะ เติบโตขึ้นมาด้วยความอยากจะแก้แค้นแทนพ่อสุดๆค่ะ ดังนั้นนะคะ หลังจากที่เธอโตแล้วก็ฝึกฝนการยิงปืนการต่อสู้นะคะแน่นๆใส่ชุดหนังเลยนะคะโรส <laughs> ทีนี้ค่ะก็เลยนะคะเข้ามาทางด้านแบบเข้ามาในธุรกิจสายค้ายานี่แหละค่ะเข้ามาเรื่อยๆนะคะ แต่อย่างไรก็ตามการเข้าไปคุกคีกับเจ้าพ่อค้ายาอย่างเงี้ยยาเสพติดเนี่ยก็เพื่อที่จะเอานะคะเหล่าบรรดาเจ้าพ่อนั้นเข้าขึ้นสู่กระบวนการยุติธรรมนั่นเองค่ะ อันนี้คือโรสนะคะนางเอกทำเพื่อการนั้น แล้วก็เป็นการคืนความยุติธรรม แล้วก็ความชัดเจนให้กับสังคมที่ดีด้วยค่ะจากนั้นนะคะโรสนั้นก็ได้เข้าร่วมกับคณะกรรมการอิสระค่ะ เป็นองค์กรต่อต้านการทุจริตนะคะ ICAC ค่ะโรสนางเอกของเรื่องก็ทำงานร่วมกับตำรวจสากลเลยนะคะ แล้วก็แอบแฝงตัวเขาไปอยู่ในแก๊งของเจ้าพ่อค้ายาเสพติดเนี่ยแหละค่ะ เพื่อที่จะไปเอานะคะ ข้อมูลให้ได้มากที่สุด ทีนี้ค่ะพอเข้าไปแล้วนะคะ กลายเป็นว่าโรสก็ไปสนิทกับห้าวค่ะ ก็มีความคุ้นเคยกันมากยิ่งขึ้น แล้วก็เกิดความรักระหว่างพวกเขานะคะ จากนั้นค่ะด้านหนึ่งนะคะ ทางโรสเนี่ยก็กำลังจะล้างแค้นให้กับการตายของพ่อของเธอด้วยการนำเอา คุณนะคะ แล้วก็เหล่าบรรดาเจ้าพ่อค้ายาคนอื่นๆเนี่ยจับไปให้ตำรวจค่ะ เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแต่ว่าในทางกลับกันนะคะ เธอนั้นเกิดความรักกลับมาขึ้นมากับห้าวอะค่ะเพื่อนๆ มันแล้วทีนี้นะคะ เรื่องราวมันไม่ใช่แค่นี้ เพราะว่าเธอกับห้าวนั้นเคยเจอกันในสมัยเป็นเด็กด้วยค่ะเพื่อนๆ มันก็เหมือนกับว่าเป็นความผูกพันในวัยเด็กนะคะ แน่มีการผูกปมขึ้นมาอย่างนี้อีกนะคะ ก็หวานเอาอย่างนี้แล้วกันนะคะ เรื่องนี้มันจะจบอย่างไรระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างห้าวกับโรสนะคะ หวานฝากให้เพื่อนๆไปดูกันเองแล้วกัน เพราะหวานก็เล่ามาที่มันเป็นแก่นของทั้งเรื่องมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นไปนั่งดูกันนะคะ 1 ชั่วโมง 40 กว่านาทีแป๊บเดียวเองค่ะ แต่ถามว่านะคะฉากแล้วก็ CG ต่างๆ มันตื่นเต้นมากไหม คือมันมีฉากยิงปืนฉากบู๊อะไรอย่างนี้แหละ แต่ว่ามันมีคำว่า low budget อยู่เพื่อนๆ เพราะฉะนั้นแล้วมันก็มีให้เราเห็นบ้าง แต่ว่าถ้าจะเห็นเป็นระเบิดตุ้มๆ การสู้กันของตำรวจกับพ่อค้ายาที่มันรุนแรงอะไรแบบนั้นอ่ะไม่มีนะเพื่อนๆ มีแค่แบบยิงปืนกัน แล้วก็มีแค่แบบการลุ้นอ่ะการใช้หัวสมองนะคะ เพราะว่านางเอกนั้นจะต้องไปเป็นสายลับอะค่ะอยู่ในแก๊งผู้ค้ายานะคะ ก็ตามชื่อเรื่องเลยค่ะ เรื่องนี้นะคะออนไลน์นะคะ on air ไปตั้งแต่วันที่ 26 สิงหาแล้วค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าหวานก็เพิ่งได้มาดูนะคะ วันเสาร์นี้แหละอยู่บ้านไงก็เปิดโน่นเปิดนี่ดู ดูไปไปเจอนะคะ ดูภาพยนตร์จีนเห็นว่ามันไม่ยาวไงค่ะก็เลยดูก็สนุกดีนะ แล้วก็มันก็เป็น low budget ที่เป็น movie ที่ดูแล้วให้ความเพลิดเพลินค่ะ เพื่อนๆ ก็อย่าไปคาดหวังอะไรที่จะต้องเป็น CG ใหญ่โตอะไรแบบนั้น แต่ว่าเนื้อเรื่องผูกมาได้กระชับแล้วก็ตรงอ่ะตรงตามประเด็นนะคะ ประเด็นจับประเด็นได้อ่ะสำหรับเรื่องนี้คือบทมีแนวทางไปเป็นขั้นตอนนะเป็นขั้นเป็นตอนก็ดูแล้วเข้าใจได้ดีนะคะ ถ้านะคะท่านใดมีประสบการณ์กับการสร้างหนังนะคะ กับการกำกับ หนังของคุณหวังจิ้งมาก่อนนะก็จะเห็นว่ามันมีความคล้ายคลึงกันนะคะ ในทุกๆเรื่องของเขามันจะมีกลิ่นอายบางอย่างที่มันจะคล้ายๆกัน เพราะว่าเขามักจะทำในรูปแบบของพ่อค้ายาเสพติดอะไรแบบนี้ แล้วก็จะเป็นรูปแบบของชีวิตแล้วก็สังคมในฮ่องกงนะคะนำมาถ่ายทอดผ่านทางด้านของภาพยนตร์ที่คุณหวังจิ้งเขาเป็น director แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วนะคะ จะทั้งเป็น director แล้วก็บางเรื่องเขียนบทเองเนี่ยอย่างเรื่องนี้นะคะ เขียนบทเองแล้วก็มีทั้งเป็นผู้อำนวยการสร้างเองด้วยค่ะ เรียกได้ว่านะคะทำเองแทบจะทุกอย่างเลย แต่ก็มีทีมงานเนาะมาช่วยนะคะ เอาเป็นว่านะคะสำหรับเรื่องนี้ก็ดูได้สบายๆนะคะ แล้วก็คือยังไงดีล่ะ แต่ว่าก็กระแสถ้าเพื่อนๆไปดูเนาะก็จะมีคน complain เยอะมี ค่อนข้างตำหนิเยอะก็อย่างที่หวานบอกว่ารูปแบบของหนังนะคะไม่ว่าจะเป็นภาพหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ดูแล้วไม่ค่อยทันสมัยเท่าไหร่แต่ว่าเนื้อเรื่องดีหวานก็ว่าเนื้อเรื่องดีแล้วก็ถ้าอยากจะดูอะไรที่มีกลิ่นอายของความเป็นฮ่องกงในยุคแบบ197นะคะ1970น่ะเติม S อะไรแบบเนี้ย ก็เรื่องนี้ก็ทำให้หายคิดถึงนะคะฮ่องกงในช่วงนั้นได้ไปบ้างค่ะมารู้จักนางเอกกันดีกว่านะคะนางเอกของพวกเรานะคะโอ้ยแต่ละตุ่มๆมากเลยค่ะเขาชื่อคุณซูตงตงนะคะโอ้โหสวมชุดแดงค่ะไปงานเลี้ยงนะคะกับเจ้านายใหญ่ที่เป็นฉากนี้เป็นฉากที่เธอเด่นมากเลยนะคะฉากที่เธอใส่ชุดแดงอ่ะหวานก็ชอบค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะตอนที่เธอตกอยู่ในอันตรายนะคะก็จะเห็นได้ว่านะคะเธอนั้นจะแบบตอนแรกจะไม่สามารถใช้ความสามารถได้อย่างตรงๆเนาะเดี๋ยวเขาก็รู้ว่าเก่งเกินนะคะ <laughs> ก็ต้องรอให้เจ้านายใหญ่เป็นผู้ที่คุ้มครองอะไรแบบนี้ค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะต่อมาก็เห็นถึงความเก่งของนางเอกสุดๆนะคะแล้วก็มันก็จะมีเรื่องราวที่สอดแทรกนะคะเกี่ยวกับความเสียสละของเราบรรดา ตำรวจนะคะมีทั้งตำรวจหญิงแล้วก็ตำรวจชายค่ะโดยในเรื่องก็จะเน้นไปที่ตำรวจหญิงซะมากกว่านะคะเป็นการแบบเสียสละตัวเองเพื่อที่จะแบบให้ได้รับนะคะความไว้วางใจจากเหล่าบรรดาพ่อค้ายาเสพติดนะคะบางครั้งก็ต้องยอมบาดเจ็บแล้วก็ยอมเอาตัวเข้าไปรับลูกปืนแทนอะไรแบบนี้มันก็จะมีให้เราเห็นนะคะซึ่งหวานก็บอกแล้วว่ามันให้บรรยากาศของฮ่องกงที่เป็นการพ่อค้ายาเสพติดอะไรแบบนี้ค่ะเราก็ได้เห็นมาบ่อยๆแล้วก็อาจจะถามว่าแล้วมันมีฉากไหมล่ะฉากที่เป็นฉากพวกข่มขืนผู้หญิงมันก็มีอ่ะเพื่อนๆบอกแล้วมีหมดแบบนี้คือมันจะยกมาทั้งเซตเลยนะคะเป็นภาพยนตร์ในแบบที่คุณหวังจิ้งเขาก็สร้างแบบนี้มาทุกๆเรื่องเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นแล้วนะคะสำหรับผู้เยาว์เนาะผู้เยาว์ก็คือผู้ที่อายุไม่ถึง18ปีนะคะเวลาดูภาพยนตร์เรื่องนี้อาจจะต้องมีผู้ใหญ่นะคะดูอยู่ด้วยเพราะเรื่องนี้มันก็เหมาะกับแบบ18บวกขึ้นมานะคะ 18 บวกขึ้นมาค่ะก็ต้องชมนะคะการดูแลรูปร่างของนักแสดงหญิงนะคะหลายๆคนในภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะก็เป็นแรงบันดาลใจได้ดีในการที่ ไปออกกำลังกายให้มากขึ้นนะคะเหลาเอวเหลาอกอะไรแบบนี้ค่ะเพราะเรื่องนี้นะคะเรียกได้ว่า slender กันทุกคนเลยนะคะเอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะแล้วก็ถ้ามีเวลาว่างอย่าลืมจิ้มเข้าไปดูกันนะคะดูกันได้ที่ iQIYI ค่ะเอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ